สวัสดีค่ะ ทุกๆคนค่ะ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในคลิปวิดีโอรีวิวกระเป๋ากับแม่ปุ๋มนะคะ ช่อง Smile Morely นะคะ ก็ในวิดีโอชุดนี้นะคะ ก็จะมีกระเป๋าประมาณ เก้า ใบด้วยกันนะคะ ที่จะมารีวิว เพื่อเป็นประโยชน์กับสาวๆนะคะ ที่กำลังมองหากระเป๋าใบใหม่กันอยู่นะคะ ซึ่งในวิดีโอนี้เนี่ยแม่ปุ๋มไปเอฟกระเป๋ามานะคะ เป็นประสบการณ์ใหม่ในการซื้อกระเป๋าของแม่ปุ๋มเลยก็ว่าได้นะ เพราะว่าตั้งแต่ซื้อกระเป๋ามาก็มีแต่งานมือหนึ่งนะที่ผ่านมาที่เคยรีวิวในช่องให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะคะ แล้วก็มือสองเนี่ยไม่ค่อยมีอะค่ะน้อยมาก น้อยมากก็คือแต่ช่วงหลังๆมาเล่นงานแบรนด์มือสองอยู่บ้างนะคะ แต่วิดีโอนี้มันจะเป็นการเอฟกระเป๋าซึ่งต้องไปเอฟแย่งกับ คนที่เขาสนใจจะซื้อเนาะในเพจนั้นๆนะคะ จะมีใบไหนกันบ้างนะคะที่ ทุกคนสนใจนะลองไปติดตามรับชมในวิดีโอนี้นะคะเพื่อจะเป็นประโยชน์นะสำหรับท่านที่กำลังมองหากระเป๋างานแบรนด์ ในยี่ห้อต่างๆต่อไปนี้นะคะไปรับชมกันเลยค่ะ ค่ะมาที่ใบแรกนะคะ นี่ใบนี้นะคะ หลายๆคนคงอาจจะทราบกันแล้วนะว่าเป็นยี่ห้ออะไรนะคะเพราะว่าเป็นยี่ห้อที่โด่งดังมากนะคะอเมริกาใช้กันเยอะเลยคือ Rebecca นะคะ Rebecca Minkoff นะคะหรือ Minkoff เนี่ยแหละเนาะ นี่นะคะ ก็ไซส์อ่ะมันจะใหญ่นะคะเป็นเป็นเป็นไซส์ใหญ่ที่สุดของรุ่นนี้แล้วนะคะ และไม่แน่ใจว่าเลิกผลิตไปหรือยังเพราะแม่ปุ๋มก็ไม่ค่อยเห็นใครรีวิวนะใบนี้น้อยมากมีแต่ยูทูบเบอร์ฝั่งอเมริกานะคะตอนแรกแม่ปุ๋มก็หาข้อมูลดูอยู่นะว่าเอ้ยมันเป็นยังไงนี่มันคือรุ่นไหนมันเป็นรุ่น Mac Daddy นะคะเพื่อนๆ เป็นของแท้เลยนะคะมือหนึ่งก็จะอยู่ประมาณก็หลายพันอะเป็นหมื่นเนาะบางใบ นะคะ อันนี้เป็นงานหนังแท้ทั้งใบนะคะเพื่อนๆด้านหลังมันจะไม่มีรุ่นป้ายตรงเนี้ยว่า Rebecca Minkoff นะคะ มันจะเป็น แบบโล่งๆไปเลยนะเป็นเป็นรุ่นรุ่นเก่าๆอันนี้ปักหมุด นะคะมีหมุดฐานตรง กระเป๋าเนาะ ใบใหญ่พอสมควรค่ะเพื่อนๆมันใส่ของได้เยอะและที่สำคัญใบเนี้ยสามารถใส่ iPad ได้เพราะมีช่องใส่แยกต่างหากนะคะ ซิปนะคะหัวซิปหางซิปก็จะเป็น ตามสไตล์ Rebecca รุ่นนี้เลยนะคะมันจะมีเนี่ยยาวๆลงมานะ นะคะ นะคะ ทุกคนซิปมันจะเป็น ปั๊มปั๊มคำว่า Rebecca อะไหล่เงินนะคะใบนี้ แล้วข้างในเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเป็นอย่างไร มองเห็นไหมอ่ะ เห็นไหมคะ เฮ้ยเดี๋ยวแม่ปุ๋ม ย้าย มาตรงนี้หน่อย มันจะไม่ค่อยเห็นอะ นี่นะคะโอ้ยยิ่งไปใหญ่เลย ไม่น่าเห็นอะ เห็นหรือเปล่าวะมืดหน่อยนะคะอ่าเห็นละเห็นละ นี่นะคะ เออ นี่ด้านในนะคะจะเป็นซับ polka dot สีน้ำเงินลายจุดสีดำนะคะเนี่ยที่แม่ปุ๋มบอกว่าเป็นช่องใส่ iPad มันจะเป็นตีนตุ๊กแกนะเพื่อนๆเปิดเข้าไปได้ช่องกว้างเลย ดูนะคะ นี่นะช่องใส่ iPad แยกต่างหากนะคะหรือจะใส่อย่างอื่นที่เป็นแบบ โทรศัพท์อะไรก็ได้นะคะแยกไป ข้างในมันจะเป็นประมาณนี้โอ้มืดไปปะ เอางี้เดี๋ยวแม่ปุ๋มรีวิวแบบไม่เห็นหน้านะคะไปรีวิวเฉพาะงานกระเป๋าเลยนะคะเราไปเจอกันนะคะ ค่ะ ทุกคน อะไหล่ก็จะเป็นอะไหล่เงินนะแล้วตรงเนี้ยมันจะเป็นที่เกี่ยวนะคะ นี่ดึงออกได้นะคะ เปิดเข้ามาก็จะเป็นช่องซิปนะคะ แล้วก็นี่คำว่า Rebecca รูดมา เป็นช่องใหญ่ๆเลยนะคะซับสวยมากนะคะ polka dot สีดำเอ้ยสีน้ำเงินจุดดำนะ นี่ ก็เกี่ยวเข้าไปคืนนะคะ สาวๆอเมริกาเขาชอบแบรนด์นี้กันเยอะนะคะแม่ปุ๋มก็ เออไป เอฟ มาได้นะใบนี้นะคะ ฟุกเหมือนกัน เออแสดงว่าเน็ตเน็ตแรงอยู่ นะคะ ไม่ใช่หรอกอาจจะเป็นแบบว่าบางทีบางครั้งก็ไม่มีคน จะ เอฟ อะไรเงี้ยแม่ปุ๋มได้ได้มาใบนี้นะมันแท้ เป็นใบแท้นะคะงานแท้หนังแท้ด้วยนะคะเป็นสีเบจนะ มาดูข้างในกันนะคะ อ๋อเดี๋ยวนะคะสายไม้ นี่นะคะเป็นแบรนด์ Rebecca Minkoff นะคะ แล้วก็มีซิป ด้านในด้วยนี่นะคะ ช่องซิปข้างใน แล้วก็มี เอ่อนี่ช่องใส่ iPad นะคะเมื่อสักครู่ เนี่ยที่ มันมองไม่เห็นนะแม่ปุ๋มเลยต้องมารีวิวแยกนะคะจะได้เห็นกระเป๋าชัดเจนสายหนังแท้มากับตัวกระเป๋าเลยนะคะ อะไหล่เขาก็ ยังดีอยู่เลยอ่ะเนี่ย สายแท้เลยอ่ะที่แม่ปุ๋มได้ไม่ใช่สายเทียมนะที่ได้มานะคะ มานี้เนาะวันที่ใบนี้นะคะใบนี้เป็นแบรนด์ของ Vincis Bench นะคะ เป็นแบรนด์ของ ทางเกาหลีเลยนะคะ ยี่ห้อดังอันนี้เป็นหนังแท้นะคะ มันก็อาจจะมีจุดรอยน้ำนิดนึงนะบางจุดนะคะเพื่อนๆหนังแท้มันโดนน้ำนะบางทีมันจะ เป็นรอยนะต้องเอาไดร์มาเป่านะคะมันถึงจะแห้งมันหายไป นี่นะคะ แท้มันจะมี นี่เป็นช่องด้านหลัง magnet เนี่ยแม่แม่ผมชอบตรงนี้ค่ะ มันใช้งานสะดวกใส่โทรศัพท์ได้เวลาเราหนังแท้ วี บี นะคะอ่าโลโก้เขานะ เปิดเข้าไป magnet นะคะ เข้าไปมันจะมีช่องซิปอยู่ตรงกลางนะคะเนี่ย ข้างในอันนี้แม่ผมยัดกระดาษ เอ่อถุงไว้นะคะ นี่นะคะเป็น Vincis Bench นะคะ อืมผ้า สกรีนลายแบรนด์เขา วี บี เลยซิปแนวเห็นไหม ทุกคนมันยังติดพลาสติกอยู่เลยนะคะ ยังมันใหม่มากเลยอะใบนี้เป็นงานมือสองนะคะ เพื่อนๆ แต่ว่าสภาพดีมากๆนะ เขา โอ้แม่ผมก็งงกับงานมือสองเหมือนกัน บางทีนะซื้อ Lazada มือหนึ่งนี่ยังอายมือสองเลยนะ ราคาที่แบบ ราคามือหนึ่ง Lazada แพงกว่ามือสองถูกกว่าแต่ได้ดีกว่านะ สำหรับ ทุกๆคนนะคะที่สนใจจะเปิดใจให้กับงานมือสองนะลองมาชมวิดีโอนี้นะ สวยมากค่ะเพื่อนๆ งานดีมากอ่ะอืม อ่ามาต่อกันที่ใบนี้ใบที่สามแล้วนะคะ เป็นยี่ห้อของ Dark London นะคะ นี่ดี Dark London เลยนะ นะคะ นี่ก้นกระเป๋าเป็นหนังแท้ผสมผ้าแคนวาสนะคะ ลายสวยมากเหมือนผู้ดีอังกฤษนะ สไตล์แบบคุณนายคุณนายทรงหมอนหน่อยนะคะเพื่อนๆมาดูตรงนี้นะคะ ใบนี้อยากบอกว่าแม่ปุ๋มได้มาฟรีด้วยอะในเพจอะโหโชคดีมากๆนะคะ ไม่ได้เสียเงินซื้อนะใบนี้ เพราะว่า เอฟ เป็นลูกค้าของน้องเขาสักพักแล้วแหละ แล้วเขาแจกพอดีนะแม่ปุ๋ม เอฟ ฟรีทันนะคะ ก็เลยได้ใบนี้มา อ่าเนี่ยเปิดช่องซิปเข้าไปนะคะ เป็นแบบไหนนะเราไปดูกันนะคะด้านใน นี่นะคะอของ Dark London เนี่ยซับข้างในจะเป็นหนังนะ จากที่ทุกๆคนสังเกตเห็นนะคะ จะเป็นหนัง แต่ก็จะมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานนะ เพราะว่ามันเป็นกระเป๋างานมือสองนะคะ คนที่เล่นงานมือสองต้องเข้าใจนะคะ มันจะไม่กริบเป๊ะเหมือนงานมือหนึ่งนะ แต่มันใกล้เคียงมากนะ บางใบนี่คืองานมือหนึ่งชัดแน่นอนเลยอะคือเพียงแต่มันอาจจะตกรุ่นอะไรเงี้ยน้องเขาก็เหมาเหมามานะขายนะคะ ยี่ห้ออะไรคะ หลายๆคนคงจะทราบกันแล้วนะคะ แบรนด์ Coach นะคะ รุ่นนี้จะเป็น สะพายนะ ขึ้นบ่าขึ้นไหล่นะคะ มันจะเป็นงานมือสองนะที่แม่ผมซื้อมานะคะ อันนี้เขาให้แท็กแถมมาด้วยนะ แท็กนี้เห็นน้องเขาบอกมันก็ราคาหลาย หลายร้อยอยู่นะแท็กบางทีก็เป็นพันนะ มันมันมากับตัวกระเป๋านะคะ ก็โค้ชแท้นะคะใบนี้ แม่ปุ๋มก็ เอฟ มาจากเพจกระเป๋ามือสองเช่นเดียวกันนะคะ นี่นะคะ ด้านหลังก็จะมีตำหนินิดนึงอ่ะมันเป็นเหมือนผ้าที่แบบคนละสีอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ มันมันออกมันสีไม่เสมอกันนะ แต่มันก็ไม่ได้มีผลต่อการใช้งานอะไรนะคะเพื่อนๆ ฐานกระเป๋ามันก็ปกตินะคะ หนังแท้ผสมผ้า แคนวาสนะ ใบนี้นะคะ ดูอะไรอ่าเนี่ยสีทองนะคะ สีทองนี่จะเป็นหนังหนังแท้ผสมผ้าแคนวาส อ่าแบบเปิดซิปจะเป็นซิปปี้นะคะ รุ่นถอดได้เหมือนพวกเสื้อแจ็คเก็ตอ่ะ ดึงออกนี่ได้ มันก็จะหลุดออก นะ อ่าเนี่ยนะหลุดออกแล้วนะคะ มาดูด้านในนะคะนี่ก็จะเป็นรุ่นของเขามีเลขนะคะ เช็คแล้วของแท้แน่นอนนะคะ ร้านของน้องเขาแม่ผมสั่งมีแต่ของแท้นะ เป็นงานแบรนด์จะเป็นของแท้ทั้งหมดเลยนะคะ เป็นผ้าซับในจะเป็นแบบซัตตินหน่อยนะของ Coach ใบนี้นะคะ ช่องจะมีช่องใส่ของ สอง แยกกันสองช่องนะด้านนี้ นะคะ ประมาณนี้นะ Coach นะคะ ที่ใบนี้นะคะเป็นของ Pierre Cardin นะคะ นี่มันจะเป็นกระเป๋าทรงทำงานนั่นเองมีปีกข้างๆนะ คือมันโดนทับ เอ่อพับมานะ ก็เลยทรงมันยังไม่เข้าที่นิดนึงแม่ผมใส่ของใช้อยู่นะคะ ใบนี้จะเป็นสีออกน้ำเงินกรมท่านะ มันงานจะเป็นงานหนังเอ่อซาเฟโน่นะคะเนี่ย จะเป็นลายๆมันจะแบบไม่ค่อยมีรอยขีดข่วนง่าย นี่นะคะ แล้วก็ ด้านนี้นะคะ เปิด magnet เข้าไป นะคะอุ้ยแน่นมาก ข้างเดียวแม่ปุ๋มเอาไม่ออกอ่ะ เดี๋ยวนะคะ เออ <laughs> ได้แล้วค่ะ นี่นะคะแม่ปุ๋มก็ใส่ของไว้ พวกเจลแอลกอฮอล์ พวกสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ ของที่ใช้ นะ ในประจำวันชีวิตประจำวันนะคะ เวลาออกไปข้างนอกนะ อันนี้ก็จะเป็น รุ่นของเขานะ รหัสของ Pierre Cardin นะคะ ปารีส นี่นะคะ เป็นงานมือสองนะ สภาพยังดีอยู่เลยนะ กิบกิบเลยค่ะ เพื่อนๆ เพื่อนๆท่านไหนสนใจก็ ไปลองนะ หาได้นะ ใน Facebook เยอะมากนะคะ ที่เพจต่างๆที่เขานำมาให้เอฟกันนะ กระเป๋า นี่นะคะ ประมาณนี้นะ สวยๆนะคะ หนังซาเฟโน มีซิปข้างหลังด้วยนะ ฐานกระเป๋าก็ แบบนี้เลยนะคะ อันนี้ใบต่อไปกันเลย ที่ใบนี้ค่ะ ทุกคนใบนี้คือ Sisley นะ หลายคนอาจจะรู้จักกันแล้วนะคะ ยี่ห้อนี้ ในใบนี้จะเป็นหนังแท้นะ จะมีอีกใบหนึ่งจะเป็นงานหนัง ซาเฟโนนะคะ จะเป็นอีกสีหนึ่งเดี๋ยวแม่ปุ๋มรีวิวนะ ใบนี้ก่อนนะคะ ใบนี้เป็นหนังแท้นะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้ทรงนี้ ทรงนี้จะเป็นสะพายได้แล้วก็ หิ้วได้สะพายข้างก็จะมีสายยาวมาให้นะคะ ฐานกระเป๋าก็จะมีหมุดสี่จุดนะคะ หนังดีมากค่ะ เพื่อนๆดูหนังมันขึ้นเม็ดเลย เป็นหนังแท้นะคะ นี่นะคะ แม่ปุ๋มก็ไม่ไหวกับงานหนัง พี ยู แล้วมันมันต้องลอกอ่ะ เหมือนอย่างที่เคยทำวิดีโอให้กับทุกคนได้ชมกันนะคะ ในช่องอ่ะ มีคนชมเยอะต้องขอบคุณมากนะคะ ให้การตอบรับดีมาก เพราะหนัง พี ยู นี้ ใช้ไปนานๆแล้วมันหมดอายุเร็วอ่ะ ไม่เหมือนหนังแท้อ่ะ แม่ปุ๋มว่าไม่ได้คิดอะไรมากกับการใช้กระเป๋าแล้ว ทุกวันนี้เลยต้องหันกลับมาใช้หนังแท้แล้ว เพราะว่า <laughs> ไม่ไหวจริงๆกับหนังผสมหนัง พี ยู นะคะ บางบางครั้ง มันมันทนกว่าเนาะ อ่า นี่นะคะ นี่ Sisley นะคะ สวยสวยนะคะ มันจะมีสามช่องใช้งานนะ เป็น magnet สองข้างนะคะ ซิปนะซิปกลางหนึ่งหนึ่งช่อง อ่ะเดี๋ยวเราไปเปิดกัน อ่ะ อันนี้เป็น ป้ายมันไปแล้วนะเมื่อกี้ อันนี้อะไรจะเป็นออกสีทองทองนะคะ อ่า ปั๊มแบรนด์ Sisley นะคะ อ่ะเราไปเปิดดูซับในกันนะคะว่าเป็นอย่างไร อ่า สวยมากค่ะเพื่อนๆ มันจะเป็นสกรีนลาย Sisley อะ signature brand อีกเป็นรุ่นรุ่นหนังแท้มันจะเป็นแบบสีดำๆเงี้ย ถ้าเป็นหนัง Saffiano มันจะอีก สีหนึ่งนะ เป็นสีทองนะ ซับผ้างานมันคนละแบบนะคะ ซับใน อันนี้ค่ะ Sisley Sisley แท้เนาะ ประมาณนี้นะ มันจะมีช่องใส่ของให้ด้วยนะคะสองช่อง แล้วก็ช่องซิป มาตรฐานของกระเป๋าทุกๆใบจะต้องมีช่องซิปด้านใน กระเป๋าสะพายของผู้หญิงเรานะคะ ประมาณนี้ผ่านไปนะใบนี้นะคะ มาต่อกันที่ Brela ทรงทำงานนะคะ นี่นะคะ Brela ทรงทำงาน เป็นหนังแท้นะ นะคะ เม็ดหนังขึ้นชัดนะเพื่อนๆใบนี้มือหนึ่งก็ราคา อยู่หลายอยู่นะ เพื่อนๆเป็นหลักพันนะคะ หลายพันอยู่นะ ก็ เหมือนกันแม่ปุ๋มเอฟมาจากร้านเพจกระเป๋ามือสองนะคะ นี่นะคะ ด้านภายในซับน่ารักมากอะทุกคนดูเลยค่ะ มันเป็นคำว่า Brela มีตัวการ์ตูน แม่ปุ๋มชอบใบนี้ มากเป็นอันดับต้นๆเลยนะ เพราะว่ามันมีช่องเยอะนะคะ มีช่องซิปใส่ของ ลักษณะการออกแบบฝาปิดและมีแม่เหล็กเนี้ย มันทำให้เราใช้งานง่ายเวลาออกไปข้างนอกอะค่ะ มันไม่ต้องรูดซิปเนาะ เปิดปิด มันคล้ายกับลินอะอ่า นะคะ นี่สวยนะคะ หนัง แต่ว่าหนังเขาดีมาก มันเป็นหนังแท้ใบนี้ นะคะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวดูใบต่อไปกันนะคะ ใบใบนี้นะคะ แบรนด์อะไรเอ่ย Sisley นะคะ สวยมากนะคะ มันเป็นป้ายแบบโลหะ สีทองนะคะ มันอาจจะมีรอยขนแมวบ้างนิดหน่อยนะ เพราะว่ามันเป็นมือสองนะคะ แต่สภาพยัง ดูเหมือนใหม่มากอะเพื่อนๆ ฐานกระเป๋าอะเป็นสีชมพู shocking pink นะคะ ใบนี้ หนัง Saffiano นะ หนังนี้มันจะแบบ มันไม่มีรอยขีดข่วนอะมันไม่ใช่แบบหนังแท้ที่แบบเนียนๆนะเนาะ นี่นะคะ เป็นรุ่นซิปปี้เหมือนกัน ถอดซิปได้เหมือนเสื้อนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรา นี่นะคะ อ่ะไปดูหัวซิปนะ เอาข้างหลังก่อนเนาะ นี่ กระเป๋าเป็นทรง shopping bag ขนาดใหญ่นะคะ เป็นทรงยอดนิยมก็ว่าได้นะ รุ่นนี้ เนี่ย Sisley นะคะ ซิปใหม่มากเลยอะ่ะ นี่ซับในสีทองสวยงามตามแบบฉบับ Sisley นะคะ ก็ เป็นแบรนด์ที่ยอดนิยมของคนชอบงานกระเป๋าอีกใบหนึ่งนะคะ รุ่นด้วยนะ รุ่นยอดนิยม อ่ะเดี๋ยวเรามาดู นี่นะคะ ข้างใน มันจะมีช่องด้านข้างอะที่แม่ปุ๋มชอบเนี่ย ข้างเนี่ย และนี่ก็มีสองช่องปกติที่เขามีกันอยู่แล้วนะ กระเป๋าทั่วๆไป แล้วก็อีกหนึ่งช่องซิปก็มีกันเป็นมาตรฐาน แต่มีช่องด้านข้างเนี่ยที่ชอบนะคะ เผื่อใส่หวีเหน็บอะไรเงี้ย พวกแยกกันได้เนาะเพื่อนๆอ่ะเนี่ยประมาณเนี้ยกว้างมาก ใส่ของได้เยอะมาก นะคะ ก็ มันจะ เนี่ยสะพายประมาณนี้นะคะ สวย สวยนะ สีนี้แจ่มดี มาต่อกันที่ใบสุดท้ายของวิดีโอนี้กันแล้วนะคะ ทุกคนใบนี้จะเป็นแบรนด์ของ Fob นั่นเอง เป็นกระเป๋าแม่และเด็กนะคะ ใบนี้จริงๆแม่ปุ๋มมีใบใหญ่นะ แต่ว่า แม่ปุ๋มให้พี่ที่รู้จักกันแล้วนะเขามีน้องนะคะ ก็แบ่งๆกันใช้นะคะ เพราะว่า อยู่ใกล้กันนะ เป็นลูกสาวเจ้าของตึกที่แม่ปุ๋มอยู่นะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นซิปนะคะ ของมันรูดเปิดปิดด้วยซิปนะ ช่องหลังก็จะมีซิปนะคะ สีแดงลายดอกไม้ ด้านหลังนี้ รูดออกมามันจะเป็น ที่รองเปลี่ยนแพมเพิร์สอะค่ะ เพื่อนๆ มันเป็นกระเป๋าแม่ลูกอ่อนเนาะ แม่เด็กน้อย เนี่ย คนมีลูกอ่อนก็สามารถดึงออกมาใช้ได้ เดี๋ยวนะแม่ปุ๋มถือกล้องข้างนึงมันจะยาก นะเปิดออก เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะประมาณนี้ที่ดึงออกมา มันเป็นที่รองเปลี่ยนแพมเพิร์สนั่นเอง diapers นะคะ ที่เปลี่ยนรอง ก้นของน้องๆหนูๆนะ เวลาคุณแม่เปลี่ยนแพมเพิร์สนะคะ เนี่ยของแบรนด์ Fob นะคะ ก็ หลายบาทอยู่นะคะ แต่นี่แม่ปุ๋มซื้อมามือสองนะ ก้นกระก้นกระเป๋านะคะ จะเป็นประมาณนี้นะ สีน้ำตาลนะคะ เหมือนกับหูกระเป๋านะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาสายนี้เขาให้สายเทียบมานะคะ ไม่ใช่สายแท้ของรุ่นนี้นะ เดี๋ยวเปิดซิปมานะคะ มาดูด้านในกัน อ๋อ แม่ปุ๋มใส่ถุงผ้าเซเว่นไว้ เดี๋ยวกลัวลืมนะ ออกไปข้างนอกนี่นะคะ เป็นช่องต่างๆ ชอบในความที่แบรนด์ฟอบมีคือ มันหลายช่องค่ะเพื่อนๆ แล้วซับในแบบอย่างดีมากๆอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะ เนื้อผ้าแบบ เนี่ยนิ่มอ่ะนุ่มมากเลย ถือว่ามือหนึ่งเขา ก็ขายแพงอยู่นะ หลายร้อยหรือถึงพันบาท แต่มือสองก็ ก็จะหลักร้อยอ่ะเพื่อนๆนะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะ โอ้มีลิ้นด้วย ใช่ไหม อ่า ลิ้นของเขานะคะ ของแท้นะ ฟอบแท้นะคะ จบแล้วนะคะ หมดแล้วสำหรับใบสุดท้าย เป็นไงกันบ้างคะทุกคน ชอบกันบ้างไหมคะ ในแต่ละใบที่แม่ปุ๋มเอามารีวิวในวันนี้ สำหรับสาวๆนะคะ คนไหนนะที่สนใจกระเป๋างานแบรนด์มือสองเหล่านี้นะคะ ก็สามารถเข้าไป เอฟ กันได้ใน Facebook เพจต่างๆนะคะ ที่เขาขายกันอยู่แล้วนะ ตาม Facebook นะคะ ก็แม่ปุ๋มยกมาเป็นตัวอย่างให้นะคะ เท่าที่แม่ปุ๋มเอฟมาได้นะ ก็หลายๆใบในนี้นะคะ ก็อยากจะนำข้อมูลตรงนี้มารีวิวกระเป๋างานแบรนด์ street brand ให้กับเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามช่องแม่ปุ๋มอยู่นะคะ ก็จะได้มีข้อมูลนะคะ ไปตัดสินใจเลือกซื้อกระเป๋าในโอกาสต่อๆไปเนาะ ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ หรือว่าชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่ปุ๋มในการทำวิดีโอต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ทุกๆคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย